อืม คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมคะว่าบางทีเรื่องที่เราไม่อยากให้เกิดเลยเนี่ย มันกลับชอบเกิดขึ้นจัง
ใช่ใช่ครับ หรือว่าแบบมีเวลาเยอะแยะเลยนะ แต่งานก็ไม่เสร็จสักที
นั่นสิคะ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องหลักการหรือที่เขาเรียกว่ากฎแปลกๆที่น่าสนใจนะคะ
ครับผม
ซึ่งมันอาจจะส่งผลต่อชีวิตประจำวันหรือการตัดสินใจของเราอยู่ก็ได้ ลองมาดูกันค่ะว่าข้อมูลที่เรามีเนี่ยกฎพวกนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง
ครับ คือกฎเหล่านี้เอาจริง ๆ มันก็มาจากข้อสังเกตนะครับ หรือประสบการณ์ตรงของคนเรานี่แหละ
อืม
การทำความเข้าใจหลักคิดเบื้องหลังอาจจะเอ่อทำให้เรามองเห็นภาพชัดขึ้นนะว่าทำไมบางอย่างมันถึงเกิดขึ้นซ้ำ
งั้นเริ่มกันที่กฎแรกเลยนะคะ น่าจะคุ้นๆกันดี ทำไมขนมปังทาแยม ถึงชอบตกเอาด้านที่ทาแยมลงพื้นก็ไม่รู้
ๆฮ่าฮ่าอันนั้นคลาสสิกเลยครับ
หรือว่าเวลารีบๆทีไรนะคะ หาของไม่เจอทุกที นี่แหละค่ะ กฎของเมอร์ฟี่
ใช่ครับ กฎของเมอร์ฟี่ Murphy's Law ที่ว่าถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดได้ มันก็จะผิดพลาด
ค่ะ
ที่มานี้ก็น่าสนใจนะครับ มาจากวิศวกรชื่อเอ็ดเวิร์ด เอ เมอร์ฟี่เอ่อเมื่อนานมาแล้วปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า
โอ้โห นานเหมือนกันนะคะ
ครับ ตอนนั้นเขาทดลองเรื่องแรง G ในกองทัพอากาศ แล้วก็เจอข้อผิดพลาดในการติดตั้งเซ็นเซอร์
อ๋อ
เขาเลยพูดติดตลกประมาณว่า ถ้ามันมีวิธีที่ทำผิดได้นะ ช่างก็จะหาทางทำจนได้แหละ ซึ่งมันดันเป็นจริงครับ
เป็นจริงยังไงคะ
ก็มีการต่อวงจรผิดพลาดจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะ สิบหก ครั้ง
โห สิบหก ครั้ง นี่ไม่ใช่แค่พูดเล่น ๆ แล้วสิคะ
ใช่ครับ
เหมือนกับว่าพอมีอะไรผิดพลาดได้เราก็อาจจะ อืม ไปสังเกตเห็นมันชัดเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ก็มีส่วนครับ
อย่างเช่นตัวอย่างของโทมัส คาร์ไลล์นักเขียนคนนั้นที่เขียนต้นฉบับเสร็จแท้ๆ แต่ดันมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น
อ๋อ ใช่ครับ เรื่องของคาร์ไลน์นี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลย คือเขาเขียนต้นฉบับเรื่องปฏิวัติฝรั่งเศสเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็ให้เพื่อนยืมไปอ่าน ปรากฏว่าเพื่อนทำหาย
หายเลยเหรอคะ
ยังไม่พอครับ
ค่ะ
แม่บ้านของเพื่อนเนี่ยคิดว่าเป็นกระดาษเหลือใช้ ก็เลยเอาไปเผาทิ้ง
ไม่นะ เผาทิ้งเลยเหรอคะ ต้นฉบับทั้งเล่มเลยนะ
ครับผม แต่จุดสำคัญคืออะไรทราบไหมครับ
คืออะไรคะ
คาร์ไลล์ไม่ยอมแพ้ครับ เขาลุกขึ้นมาเขียนใหม่ทั้งหมดเลย
โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ
นี่แหละครับ มันแสดงให้เห็นว่าถึงจะเจอเรื่องร้ายๆ ตามกฎของเมอร์ฟี่เนี่ย คนที่สำเร็จจริง ๆ คือคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อความผิดพลาดครับ
เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยค่ะ งั้นไปต่อกันที่กฎข้อที่สองนะคะ กฎของพาร์คินสัน Parkinson Law อันนี้นี่เอ่อน่าจะโดนใจหลายๆ คนเลยค่ะ
ครับผมว่ามาเลยครับ
ทำไมเวลาเรามี deadline สั้นๆ นะคะ แบบพรุ่งนี้ต้องส่งแล้ว เราถึงปั่นงานเสร็จทันได้ แถมบางทีดีด้วยนะ
ใช่ใช่ครับ
แต่พอมีเวลาให้เป็นเดือนๆ งานมันกลับยืดดืดออกไปเรื่อยๆ เลยค่ะ
ฮ่าฮ่านั่นแหละครับ คือประเด็นหลักของกฎของพาร์กินสันเลย มาจากนักประวัติศาสตร์ซีนอตโคดพาร์กินสัน
ค่ะ
เขาบอกว่างานจะขยายตัวจนเต็มเวลาที่มีให้ทำ
อ๋อ
เขาเปรียบเทียบเวลาเหมือนน้ำในฟองน้ำนะครับ ถ้าเราไม่บีบมันก็ไม่ออกมา
เห็นภาพเลยค่ะ
ครับ คนที่ทำงานเก่งๆ มีประสิทธิภาพเนี่ยเขาก็จะจัดการให้เสร็จได้ไม่ว่าเวลาจะมากหรือน้อย เพราะเขาฝึกจนเป็นนิสัยแล้ว
ต่างจากคนที่อาจจะผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็อาจจะปล่อยให้งานมันขยายไปตามเวลาที่มีนั่นแหละ
การเปรียบเทียบกับฟองน้ำนี่ชัดเจนมากเลยค่ะ แสดงว่าจริง ๆ แล้วเวลาอาจจะไม่ใช่ปัจจัยหลักเสมอไป แต่ขึ้นอยู่กับแรงกดดันที่เราใส่เข้าไปด้วย
ถูกต้องครับ
ทำให้นึกถึงโทมัสเอดิสันเลยค่ะ ว่าเขาสร้างสิ่งประดิษฐ์เป็นพันๆชิ้นได้ยังไงนะ
เอดิสันนี่เป็นตัวอย่างชั้นยอดเลยครับ ของการใช้เวลาอย่างเข้มข้นมีประสิทธิภาพสูงสุด
อืม
กฎของพาร์กินสันก็เลยเหมือนเครื่องเตือนใจเรานะครับว่า การตั้งเป้าหมาย การกำหนดเวลาที่ชัดเจน ที่มันสมเหตุสมผลเนี่ยมันเป็นเครื่องมือสำคัญมาก
ค่ะ ช่วยกระตุ้นตัวเอง
ใช่ครับ ช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้น ใช้เวลาน้อยลง แต่ได้ผลมากขึ้นด้วย
มาถึงหลักการสุดท้ายกันค่ะ ทฤษฎีการลอกคราบ shedding theory อันนี้ อืม ชวนให้คิดเหมือนกันนะคะว่า การที่เราพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ หรือจุดที่เรายืนอยู่ตอนนี้เนี่ย มันดีเสมอไปหรือเปล่า
ครับ
หรือบางทีความไม่พอใจอาจจะเป็นพลังที่ดีกว่าก็ได้นะคะ
เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากครับ คือมันพูดถึงเรื่องการเติบโต
การเติบโต
ใช่ครับ การที่เราจะก้าวไปข้างหน้าได้เนี่ย บางทีมันต้องมีการลอกคราบตัวตนเก่าๆ หรือความสำเร็จเดิมๆ ที่เราเคยมี
อ๋อ เหมือนงูลอกคราบเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วความรู้สึกไม่พอใจในปัจจุบันนี่แหละ คือ คือพลังขับเคลื่อนสำคัญเลยที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ความไม่พอใจเป็นพลังเหรอคะ
ครับ มีนิทานเปรียบเทียบเรื่องหนึ่ง เล่าถึงพระราชาที่ได้รับพรให้พระโอรสมากมายเลย ทั้งสติปัญญา ความแข็งแรง รูปร่างหน้าตาดี
ค่ะ ดีทั้งนั้นเลยนี่คะ
แต่ว่างางฟ้าองค์สุดท้ายลืมให้พรสำคัญไปอย่างหนึ่ง คือพรแห่งความไม่พอใจ
อ้าว ไม่พอใจนี่เป็นพรด้วยเหรอคะ
ผลก็คือพระโอรสองค์นี้เก่งทุกอย่างครับ แต่ไม่มีความทะเยอทะยานเลย พอใจกับทุกอย่างที่เป็นอยู่ สุดท้ายอาณาจักรก็เลยค่อยๆ อ่อนแอลง
โห ลึกซึ้งมากเลยค่ะ แปลว่าความไม่พอใจแบบสร้างสรรค์นี่เอง ที่เป็นหัวใจของการพัฒนา
ถูกต้องครับ
มีตัวอย่างในโลกธุรกิจด้วยใช่ไหมคะ เรื่องผู้จัดการที่ชื่อทอม
ใช่ครับ มีผู้จัดการคนหนึ่งชื่อทอม เขาตั้งเป้าค่าคอมมิชชั่นไว้ที่เอ่อหนึ่งแสนเหรียญ แล้วเขาก็ทำได้สำเร็จนะ
เก่งจังค่ะ
แต่ปีต่อมาเขาไม่หยุดแค่นั้นครับ เขารู้สึกว่า อืม มันน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ คือเขาเริ่มไม่พอใจในความสำเร็จเดิม
ค่ะ
เขาก็เลยไปหาทางปรับปรุงวิธีการทำงานใหม่หมดเลย ลองผิดลองถูก จนสุดท้ายปีนั้นทำยอดได้ถึง สองแสน เหรียญ
โอ้โห สองเท่าเลย
ครับ นี่คือพลังของความไม่พอใจในจุดเดิม ที่มันผลักดันให้เราตั้งเป้าหมายที่ท้าทายขึ้น แล้วก็นำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมได้
สรุปแล้วทั้งกฎของเมอร์ฟี่ กฎของพาร์กินสัน แล้วก็ทฤษฎีการลอกคราบเนี่ย ต่างก็ให้มุมมองที่ เอ่อ น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ
ครับผม
ช่วยให้เราเข้าใจปรากฏการณ์ต่าง ๆ ในชีวิต หรือแม้แต่พฤติกรรมของคนเราได้ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลย
เป็นเช่นนั้นเลยครับ การทำความเข้าใจหลักการเหล่านี้ มันเหมือนเราได้เครื่องมือมาช่วยนำทางชีวิตนะครับ
ค่ะ เหมือนมี guideline
ใช่ครับ อาจจะช่วยให้เรารับมือกับความท้าทายต่างๆ ได้ดีขึ้น จัดการเวลาได้มีประสิทธิภาพขึ้น หรือกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาตัวเอง
อืม
แต่แน่นอนครับว่าทุกอย่างก็ควรนำไปปรับใช้อย่างมีวิจารณญาณนะ ให้เข้ากับสถานการณ์ของแต่ละคนด้วย
แน่นอนค่ะ ขอบคุณสำหรับมุมมองดีๆ นะคะวันนี้
ยินดีครับ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากให้ลองกลับไปคิดกันดูนะคะว่า มีหลักการข้อไหนที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เออ มันตรงกับประสบการณ์ส่วนตัวเราจังเลย
ครับ
แล้วถ้าเราลองเอาหลักการนั้นมาปรับใช้ แบบมีสติมากขึ้น ตระหนักถึงมันมากขึ้น ผลลัพธ์ในสถานการณ์ข้างหน้า ก็อาจจะเปลี่ยนไปในแบบที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ